อันนั้นบ่ไปตรวจสุขภาพอยู่บ่
ฮะ
เฮาไปตรวจสุขภาพนำเขาอยู่บ่ ได้เพิ่นเริ่ม
ตรวจสุขภาพ
เออว่าตรวจสุขภาพไม่ได้เฮาไปบ่ซะลงซื้อนำอสมนะ
โย ไม่ได้ยินเลย
ฮะ
ไม่ได้ยินผู้ใหญ่ประกาศทบได้ยินเจ้าเว้านี่ล่ะเจ้าเว้าพลแบมเลย
ฮันเดนะถามมีฝนน่ะ ฮันเดเขาละเฮาไปละอสม
โอ้ ยัดโกยมาไปละสองหน่วยนะ <laughs> คำไม่ได้ยินผู้ใหญ่เนาะ
เขาว่าตรวจ
แต่ก้าวว่าอีตาหมอไปบ่เสียน้อยนี่
หอยเอามาซื้อเลยนี่นะ จะไปงมบ่หรือมาซื้อเลย แค่น้อย
เสียน้อย ถุงละ50 200คือเก่า
บ่ เออเอาอันนึง เดี๋ยวเอาอันนี้ เอาอันนี้แกงบ่คน
บาทถุงละ 50เอาไหมเป็นนี่เจ้าอยู่นี่
50
เอาเลย
เอาเลยเนาะ เป็นหนี้ฝนบ่
เออ 150
พอแล้วเดี๋ยวบ่เลยนะเลย
เดี๋ยวเอาเงินไปก่อน มีคนไปนะ นี่ไม่เห็นเดี๋ยวนี้
ใครไปกล้าเถอะเจ้า
โอ้ยบอกว่าไปการนี่แหละมันไม่ได้ไปขายไปเฝ้าป้าไม้มันนี่ก็เลยไปเฝ้าอี ต้มละคันข้อหัวหน้าฐานนี่เมื่อวานนี่หรือว่ามาฮอนเฮาเลย4 โมงพอดี
เพื่อเนสเฮาไป
ก็ผู้ใหญ่ว่าผู้แหลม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 แล้วว่าละถามอายุก็คนนอนก็คนลืมมันมาเข้ามันนอน
บ้านเฮา
<laughs> เป็นเขาอยู่
เขาห้ามไปแต่เช้าล่ะมันก็มีหนาวอีพอ
ตรวจสุขภาพแบบเลอะ
โตสุขภาพประจำปีโตตับโตไตโตผู้เหลือว่าสัน
โอ้
คอยระวังมาหาเราห้าไปโตนั่นล่ะ
เอายัดโกยมาไปแล้วว่าคนลูกเจ้าจะไม่กินนกบอก
ฮะ
มาเพื่อน
นกนะ ไม่ได้กินกิน เคสนี่ละ
เออ
อันนี้ก็อดข้าวอดน้ำอยู่ <laughs> อดข้าวอดน้ำอยู่นี่
โกยน้ำหวาน
ไปแล้วยายแตงโมไปขายเห็ดขายหอยขาย เขียดแล้ว ผักหวานผักหวานผักหวานก็ยังไม่ปง ปั๊ม ลุงแต่ได้นี่ ธุรกิจลูกธุรกิจนอกบ้าน มีปั๊ม โอ้ยเห็นนั่นเลยเนาะนี่เราได้มาเสียหญ้าเฮ้อ ผักหวานนี่ละ มื่อนี้นะ เอาสีมาซับหญ้าออกแต่ผักหวานก่อน ลูกก็ไม่ได้เวลา ยังไม่ออกเลย ยังไม่แตกยอดเลย เดี๋ยวค่อยจะพา FC ทุกท่านไปดูบ้าน เพชรก็เป็นสาวแล้ว น้องเพชร ขึ้นรถพ่อไปเพชร โอ้ เออ จ้า สวัสดีจ้า ไปโรงเรียนนี่บ่ บ้านกกตูมนี่บ่ บ่ เออ บ่ อ๋อ 7 โมงครึ่ง พันลุงมารับแทนเลย ก็เลยสาย มาบ้านยายจิ๋วก่อน มาบ้านยายอุ่นก่อน แล้วก็เลาะดูพื้นที่นะคะ ที่เรามากกอก โอ้ย มะฮุ่งสุกยายอุ่นผู้ ไม่มีใครกิน หาไปโตดอยู่บ่สุขภาพนะ หาไปโตดสุขภาพอยู่บ่ ไปวัดบ่ เราไปวัดเลย
โอ้ ไม่ได้ไปวัด ว่านนี้ลงท้อง โอ้ เจ็บท้อง มันไม่ได้ไปวัดนี่นะ เดี๋ยวหานี่ไปวัดก่อน แล้วซื้อมันเผามาตะถาดแล้วเดี๋ยวไปวัดสิ
เออ
โอ้ย หกเท่าใดเออ น่ะมันหมาหุ่นเต็มหมด จักหมาผู้ โอ้ แล้วเอาอันนี้มาหุ่นแล้วมันก็
เจ้าก็ อันเอ็ด เจ้าก็เอ็ดล้อมเอ็ดคือเขาแม่เฒ่านั่นแล้ววันนี้นะ
โอ้ นั่นแหละ หมาหุ่นเต็มอยู่
เจ้าก็เอ็ดคือเขาแม่เฒ่าละอ้อมอิฐแล้วก็ตัดเสาออก มึงแน่โปะหืนแต่เหินเจ้านะ
เห็นแต่โปะเท่าใด
ขนาดตาจิ๋วไม้ดีๆ นั่นนี่ก็ยังหืนเนาะ
โอ้ ไม้ โอ้ ไม้ผู้ลูกว่าไม้แผ่นไม้ผู้ลูก ไม้
เหินเจ้านี่ล่ะ ตาจิ๋วเอาไม้คักเขานี่ก็ยังหืน
เออ แต่ช่วงนั้นช่วงไม้ย่างเนี่ยพอจุยละเลยเฮอ
แม่นบ่
พอจุยเลยเฮอไม้ย่าง
คือพอเอ คือพอเอบ่ห้องตะจิ๋วไม้คักทั้งเบิด
เออ
ของคอยไปกุดตั้งแต่หึง
โอ้ย อันนี้ก็กูแล้วฮะ มันทั้งอันช่วงผู้หุ่นเฮียงกาบหมดจักละเอ็นนั่นลูก
ก็บ่นั่นแหละ ก็คือบ่เขตมาแล้วก็ยกเฮือน คือเฮือนเขาไม่เท่านั่นล่ะ
ยกเฮือนบ้านเขาว่าต้องอ้อมอีก คือเขาปออนะ ก็ไปเบิ่งแล้วอ้อมโถนะ
เออ
พอว่าแก้มโถแล้ว
ยกเฮือน ยกเฮือนแล้วก็เป็นเสา เป็นเสาแล้วก็
อ้อมไหน อันอีตาอันนั้น
ยกเฮือนเป็นเสาแล้วก็เจ้าก็อ้อมบัดนี้นะ
ได้อ้อมแล้วมันมีแค่ได้เงิน เฮ้ย ลูกมันเป็นหนี้พัด เป็นหนี้พัดมีแต่ของอยู่ มันเบา
เป็นหนี้เผอ
หนี้
มันซื้อคอนโดบ่
เออ ซื้อคอนโดนั่นแหละ
โอ้
และมีแต่ได้ของอยู่แม่
มันซื้อบ้านเนาะ
เออ เห็นมันมีซื้อคอนโดเจ้า เออ มันแล้วแล้วล่ะ เออ
เออ
มันเบา อันนี้ก็ดาวคอนโดแล้วก็เอ็ด พวกเอ็ดแฮวดัดแฮวนะกะ มันเว้านะ 40,000 บอก 40,000 เท่าไหร่
บ่
ฮะ เป็นโง่ อ่ะ เขาเอาเป็นเดือนแฮวนะ
เออ
เขาเอาเป็นเดือน แล้วก็อันเอ็ดแฮวแน่ แล้วก็ใช้ทุน กยศ นะแน่
หลายอันเนาะ
ใช้ทุนเหลนนะ ใช้ทุนเหลน
เดี๋ยวเขาอีเจก็มาอยู่ เขายังละเอ็ด
เออ ใครอีเจถ้าเขาละเอ็ดเฮือนปูนนะได้ มันเว้านะ มัน เออ เห็นไอ้เอ็ดเฮือนอันนี้มัน อันนางได้อีกแล้ว นางได้เงิน เออ คอยจะเอ็ดเฮือนปูนนะ
อีออว่าเฮือนเขาไม่เท่านะ อันมันค้ำเดี๋ยวจะซื้อ ฉันจะฮอดคุลงมันว่า
เออ จะไม่แม่น
ก็พวกว่ามันค้ำเดี๋ยวจะซื้อแล้ว เห็นเหิงเสื้อคุลง คำมันโปะกินหมด
เออ
เออ มันหาดเบิด ไปซื้อแล้วจ้า
โยโรคตโยกู
โอ้ ยังกรีดอยู่เนาะ
เออ
กรีดเหรอ เขาก็กรีดอยู่นะ
เขาก็มีได้ยา
คือเราว่าเจ้ายา บางก็เกาะเด้ บางก็เกาะก็ยาบ่ บางก็เกาะก็ยังกรีดอยู่บ่
เออ เห็นมีขีดเพิ่นมีได้เงินเขาว่าแล้วขีด
เขาบ่เอกก็กรีด
เออ เขาก็
ดูดน้ำเสื้อห้องตะจิวก็ได้น้ำอยู่บ่ บ่ตูมนะ
ได้นะ
ไม่ได้เนาะ
ผู้ชายอยู่ไกล
บ่
เออ ช่วงลงเล่นอันใหม่เนี่ยละของตูนะ ตรงนั้นล่ะ ถ้าไม่ได้สะพานพาไป
กรีดแล้วแล้ว มีกรีดก็ไม่ได้เงินใช้แล้วเนาะ
เออ มีได้กรีดก็มีได้เงินใช้ได้
ผู้ดอกคนแค้นเขานะก็มีเก็บที่เธอได้จนบาน
เออ ของตูก็บาน ที่กินเก็บมือ อันเธอหมู่เพิ่น เพิ่นเว้าเนี่ย หมู่เพิ่นไม่เคยกินก็พอ มันเว้าเอาบ่กินลองเบิ่ง
มาก็ขึ้นฮอดยายอุ่น ไม่เห็นยายอุ่นแหละ
เพิ่นยังไม่เคยกิน
แต่เก่าแล้วมาข้านกำกอกกำกอยเนาะเฮ้ย แถวๆนี้แหละ มาแล้วไม่เห็นแล้ว โอ้ มีสมอยอยู่ เขาเลยเอ็ดบุญเล่ามื้อเลิบอ่ะ บ่ได้จิ๋ว เขาเลยเอ็ดบุญยาบาดมื้อเลิบอ่ะ
ไปงานทาส
ฮะ
มาไปงานทาส
สามเทื่อแล้วก็ไปงานทาสนะตา <laughs> มื้อแรกก็ มื้อเปิดงานข้อยก็ไปนำป้าแตนน่ะ จันทร์ก่อนน่ะ แล้วก็มาห่มพระธาตุมื้อวันเสาร์น่ะก็มาอี แล้วก็มื้อวานนี่ก็ไปอี ตุคอยนั่นแหละ เขาอีตุกว่าไปเห็นไปมื้อนี้เขาว่าเขามีไป แล้วก็ไปสามเทื่อแล้ว ไปไหว้ธาตุนะ ไม่ได้ไปดอก อีแม่เฒ่ามีไป ค่อยไปลาวเขามีไป แล้วค่อยไข้ มาละไข้จนว่า ค่อยเรามาหาบ่าโซนสุเจ้าว่าหาไปตรวจสุขภาพ สันดอกเพิ่นในเฮา บ่ เขาก็ละเฮาไป อีแอนแต่งตัวแล้ว แล้วก็ละโซนอีแอนไป มันอดข้าวอดน้ำ เพื่อก็ได้ซาเล้ง ซาเล้งเขาจะเห็นครับ อยู่ซาเล้งนี่นะ
นั่นละแม่อีเวนไปเอาไป อันขับแล้วไปโจกโกบเสียงรถอันอีปาก
บ่
มันมีผัก เออ โหนเขาประชนค่ะ
บ่
ครับ อัน เออ มันมีแต่ติดกระโดด
ค่อยน่ะเย็บได้อันนี้ละมันจัง ฮันเดลุงถ่าเฮาไปแล้วเฮ้ย มีแม่นเฮาไปโตดนี่บ่ ไปก่อนเขาก็ 11 นาทีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ